โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะครับผมนะ คลิปนี้นะครับผมนะจะพามาปลดล็อกนะครับผมเอ่อ เฟสบุ๊ค นะครับผมนะ เฟสบุ๊ค จะโดนล็อกวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับผมนะก็อีกวันนี้ก็วันที่สิบนะฮะ วันที่ สิบสอง พฤศจิกาเฟซจะถูกล็อกนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับย้ำคือคนที่ยังไม่ได้ทำการปลดล็อก Facebook จะถูกปิดนะฮะผม คือวิธีการ ปลดล็อกคือให้เรามาที่ขีดสามขีดตรงด้านขวามือนะฮะผมตรงนี้มาเลยนะครับผมคลิกเข้าไป อ่าแล้วเลื่อนลงมาตั้งค่านะฮะ จะมีคำว่าตั้งค่าด้านล่าง นะเนี่ยตั้งค่านะครับผมกดคลิกเข้าไปเลย โอเคนะครับผมนะก็ ของคอมพิวเตอร์จะเป็นแบบนี้นะฮะ มันก็จะทำยากกว่ามือถือนะครับผมนะมือถือมันจะทำง่ายนะครับผมนะ ส่วนมากก็จะทำในมือถือกันนะครับผมงั้นผมจะเปลี่ยนจากคอมพิวเตอร์ไปทำในมือถือนะฮะผมเออมันจะทำง่ายกว่านะครับผมเออประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากคอมพิวเตอร์เป็นมือถือให้นะครับผมโอเค ของคอมพิวเตอร์ก็มาคลิกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นใช้มือถือก่อน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่มือถือแล้วนะครับผมนะอย่างแรกก็ในมือถือก็เข้าไปที่เดิมเลยขีดสามขีดด้านขวานะฮะ โอเคแล้วก็ไปที่ตั้งค่า การเป็นส่วนตัว ไปที่ตั้งค่านะครับผม แล้วไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยนะครับผมนะฟังก์ชันที่สองเลยนะครับผมที่เป็นรูปโล่นะฮะ โอเค พอเรามาในหน้านี้นะครับผมนะให้เราแตะไปที่ตรวจสอบการตั้งค่า นะครับผมนะข้างบนสุดเลยนะครับผม ให้แตะเข้าไปเลยนี่ คือวันที่ทำเสร็จนะครับผมนะจะขึ้น เครื่องหมายถูกต้องหมด ทั้งสามเลยนะครับผมสามช่องเลยนะครับผมแต่ใครที่ยังทำไม่ผ่านนะครับผมนะมันจะเป็นเครื่องหมายตกใจอยู่นะฮะ อยู่ด้านบนรูปของเราเลยมันจะเป็นเครื่องหมายตกใจนะครับผมให้เราคลิกไปที่อันแรกเลยนะครับผมนะช่องแรกเลยรหัสผ่านของคุณนะครับผมนะคลิกเข้าไปคนที่ยังไม่ทำนะครับผมนะมันจะมี สามช่องนะครับผมนะให้เราติ๊กถูกหมดทั้งสามช่องแล้วก็กดกลับมานะครับผมแล้วก็ตรงนี้มันจะมีรูปขึ้นเป็นรูปถูกต้องนะครับผมนะ ขั้นตอนที่สองนี่ไม่ต้องทำนะครับผมนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่แล้วนะครับใครที่เข้ามาตั้งค่าแรกๆมาที่สามนะครับผมนะช่องที่สาม ให้เราแตะเข้าไปเลยนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้คือผมทำเสร็จแล้วผมเปลี่ยนมาเออเนี่ย ให้เราไปหา คำว่า เอ็ม เอส นะครับผมนะฟังก์ชันที่สองถ้าจำไม่ผิดนะครับผมให้เราไปแตะเป็น เอ็ม เอส แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเดี๋ยวมันจะ ส่งเอ่อข้อความเข้าเบอร์มือถือของเราแล้วก็มากรอกรหัสหกตัวนะครับผมก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผมนะ เฟซเราจะไม่โดนล็อกนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ใครที่ทำตามนี้แล้วขึ้นถูกต้องหมดก็คือเอ่อ มันผ่านแล้วนะครับผมนะถ้าใครยังไม่ถูกก็ มีอย่างเดียวคือเบอร์โทรศัพท์ของเรามันไปล็อกเครื่องอื่นนะครับผมแค่นี้นะครับผมนะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนะใครที่ทำเสร็จก่อนวันที่สิบสองนะครับผมนะสิบสองจะถึงนี้ วันที่ผมลงคลิปนี้นะครับผมเป็นวันที่สิบนะครับผมนะที่ผมทำคลิปนี้นะครับผมนะก็เหลืออีกสองวันนะครับผมใครที่ทำตามนี้ก็ได้ก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบาย